สามวิธีง่ายๆในการเลือกโซ่ที่ดีที่คุณอาจจะยังไม่รู้และไม่มีใครเคยบอกคุณ โซ่มีหลายยี่ห้อแล้วก็มากมาย กว่าจะได้รู้ว่าโซ่อันไหนดีไม่ดีก็ต้องลองใช้ลองผิดลองถูกมาจนได้รู้ว่าอันไหนอ่ะตัดไม้แข็งไม้อ่อนไม้อะไรได้และอันไหนที่เอาไปใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ได้แล้วอันไหนที่ใช้แล้วทิ้งไปเลยไม่ต้องเอากลับมารับแล้วไม่มีประโยชน์ หนึ่งโซ่ที่ดีต้องมีขีดเพื่อให้องศาตะไบได้รับกับคมโซ่ ขีดจะอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านหลังของคมโซ่เพื่อให้เราวางตะไบให้ได้องศาของการรับโซ่ที่ดี คมจะได้เท่ากันทุกตัวทุกอัน ถ้าโซ่ไม่มีขีดองศาของตะไบเราอาจจะเพี้ยนได้ดูอย่างโซ่เส้นนี้ ขีดไม่มี สอง ร่องน้ำมัน ร่องน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ ช่วยพาน้ำมันเลี้ยงบาร์ไปรอบ รอบบาร์พาน้ำมันไป จะได้หล่อลื่นที่ดีจะเป็นจุดๆอยู่ตรงนี้บางยี่ห้อก็เป็นเส้นๆบางยี่ห้อก็เป็นจุดๆแบบนี้แหละ นี่คือโซ่ที่ไม่มีร่องน้ำมัน จะทำให้น้ำมันไปเลี้ยงบาร์และโซ่ได้น้อยและทำให้เกิดสึกหรอและร้อน สาม เดือยคู่ นี่คือเดือยคู่สังเกตง่ายๆมันจะอยู่ด้านหน้าของคมโซ่ มันจะช่วยให้เครื่องไม่เปลืองแรงเพราะเวลาตัดเวลาตัดไม้แข็งๆเวลามันดึง เดือยตัวนี้จะช่วยทำให้ซอยไม้ให้ละเอียดยิ่งขึ้น ทำให้เครื่อง smooth ขึ้นเราตัดก็สบายไม่กระชากลากฉุด นี่คือไม่มีเดือยคู่เป็นเดือยเดียว ก็เวลาตัดถ้ามันกระชากลากฉุดหรือเครื่องแรงไม่พอก็อาจจะหยุดเครื่องไว้เพราะมันติดกับไม้กึกกึกกึก